ดวงคนราศีกรกฎช่วงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงาน ชาวราศีกรกฎจะมีความรับผิดชอบในการทำงานสูงและอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญหรืองานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบเป็นช่วงที่ดีสำหรับการแสดงความสามารถและความเป็นผู้นำการทำงานร่วมกับทีมจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีอย่างไรก็ตามควรระวังความเครียดจากการทำงานหนักเกินไป การเงินการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษจากการทำงานหรือการลงทุนการวางแผนการเงินระยะยาวจะช่วยสร้างความมั่นคงในอนาคตควรระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือการซื้อของที่ไม่จำเป็นการออมเงินจะเป็นประโยชน์ในช่วงเวลาที่ไม่คาดคิด ความรักความรักของชาวราศีกรกฎจะลึกซึ้งและมั่นคงคนที่มีคู่จะมีความเข้าใจและใกล้ชิดกันมากขึ้นอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกันคนโสดมีโอกาสพบคนที่มีความคิดและความรู้สึกคล้ายกันซึ่งอาจพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงในอนาคต ครอบครัว ครอบครัวจะเป็นแหล่งของความสุขและความอบอุ่นในเดือนนี้อาจมีการรวมตัวหรือฉลองเทศกาลร่วมกันความสัมพันธ์กับสมาชิกในครอบครัวจะแน่นแฟ้นขึ้นการดูแลและให้ความสำคัญกับครอบครัวจะนำความสุขมาสู่ชีวิตคุณ สุขภาพ ควรระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารและกระเพาะอาหารความเครียดจากการทำงานอาจส่งผลต่อสุขภาพการพักผ่อนให้เพียงพอและการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์จะช่วยให้สุขภาพดีขึ้นการออกกำลังกายเป็นประจำจะช่วยลดความเครียดและเพิ่มพลังงาน ที่อยู่อาศัย บ้านจะเป็นสถานที่แห่งความสุขและความสงบในเดือนนี้อาจมีการปรับปรุงหรือตกแต่งบ้านให้น่าอยู่มากขึ้นการจัดระเบียบและทำความสะอาดจะช่วยให้รู้สึกสบายใจและผ่อนคลายผู้ที่กำลังมองหาบ้านใหม่อาจพบตัวเลือกที่เหมาะสมในช่วงกลางเดือน เพื่อนฝูง ความสัมพันธ์กับเพื่อนจะราบรื่นและอบอุ่นอาจมีการพบปะสังสรรค์หรือทำกิจกรรมร่วมกันที่บ้านเพื่อนเก่าอาจกลับมาติดต่อหรือขอความช่วยเหลือการให้คำแนะนำและความช่วยเหลือแก่เพื่อนจะทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่า คดีความสำหรับผู้ที่มีคดีความเดือนนี้อาจมีความคืบหน้าในทางที่ดีการเจรจาไกล่เกลี่ยจะนำไปสู่ข้อตกลงที่เป็นธรรมควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายและเตรียมเอกสารให้พร้อมผู้ที่ไม่มีคดีความควรระมัดระวังในการทำสัญญาหรือข้อตกลงทางธุรกิจ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ